บางคนก็คือขายของออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัวช่วยธุรกิจที่บ้านพอต้องไปสัมภาษณ์งานก็จะโดนถามว่าทำไมถึงมาสมัครงานประจำแต่คำถามนี้บางครั้งก็ตอบไม่ถูก อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวัตถุประสงค์ของการถามคำถามนี้ก็คือว่าเขาไม่มั่นใจค่ะ เขาไม่รู้ไงว่าเราอะมาสมัครงานทำไมในความคิดเห็นของเขาเนี่ยก็คือเขารู้สึกว่าการที่เรามีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเราขายของออนไลน์อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเรามีหนทางในชีวิตของเราอยู่แล้ว เรามีรายได้อยู่แล้วเขาอาจจะกังวลนะคะว่าเราเนี่ยเข้ามาทำงานประจำเพราะอะไรต้องการมันล้วงความลับหรือเปล่า หรือว่าถ้าทำไปเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่นานไหม สิ่งที่สำคัญนะคะ จะต้องโฟกัสก็คือการสร้างความมั่นใจให้กับคนฟังค่ะ อธิบายไปค่ะว่าเหตุผลนะคะของการที่เรามาสมัครงานประจำเนี่ยมันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น บางครั้งเนี่ยในงานเดิมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบช่วยธุรกิจที่บ้านอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการก็ได้ ตอนที่เราไปช่วยธุรกิจที่บ้านเนี่ยก็คือมันเป็นเราไปช่วยเรื่องแบบดูแลลูกค้าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอยากจะลองทำงานด้าน marketing บ้าง ก็อธิบายไปเลยค่ะว่าเหตุผลเนี่ยมันคืออะไร และพี่เอกก็มั่นใจนะคะว่าถ้าหากว่าอธิบายไปแล้วเนี่ยยังไงเขาก็จะรู้สึกมั่นใจกับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ